สวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่กับหนูคือเก่าครับ นี่ไม้ของเฮามานี่ หิมคลองครับ ปล่อยไปเลยขานถนนนี่ไปเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไร่นาครับ มื้อนี้ก็เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อ สูตรอ่อยคือเก่าครับ ตอนนี้ผมยังยังสิใส่เหยื่อสูตรอ่อยคือเก่าครับ ไปเฮาไป เบิ่งไม้กันเลยครับ นี่ครับไม้ของเฮา หมองมันขวดครับ นี่ ทางเพิ่นมาครับนี่ นี่ครับ ไป เฮาสิใส่หมองนี้อันหนึ่งเลยครับ เรียบร้อยครับหมองนี้นี่ครับ ไป ไปล้างต่อไปครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ เบิ่งคลองครับนี่ ที่ เขาจะใส่ไว้นี่อันหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เรียบร้อยครับไม้นี่พี่น้อง นี่เรามาหลุนกันครับมื้ออื่น แต่ว่าทางไม่ไหม้อยู่ครับนี่ เป็นสามแยกครับอยู่พี่ แยกมากสิ ปิดปิดไปเนี่ยครับ เรียบร้อยครับหลังนี่เอาไปหลังต่อไปครับ เบิ่งไม้นี่ครับนี่อันนี้ผมแหวกไว้แล้วครับ มีหอยขวดหอยหากินครับนี่เขาก็ใส่ไกลๆไปนี่แหละ เรียบร้อยครับไม้นี่ เขาจะวางไปทางนี้ครับ อีกข้างนึงมันวางบ่ได้มันสั่นแห้ง ไปเอาไปล้างต่อไปเลยครับ นี่ครับบรรยากาศไม้ของเฮา เฮาสิใส่ไปตามคลองนี่ไปเรื่อยๆเด้อครับ ก็กลับก็ มีอยู่สิบเจ็ดหลังครับบ่หลายปานใด มันเสียแน่ยังแน่ครับเพราะท่านได้ซื้อมาใหม่อยู่ เอาไปล้างต่อไปเลยครับ หลังนี้ครับอยู่ทุ่งลุมเลยครับนี่ มองขวดหากินสิใส่บางนี้แล้วครับ มันมัน มันเสียแลมาเต็งถึงครับปูดมาสุดพี่ผมสิใส่สุด มองปลายทางนี่มันไม่หยุดมองนี้ครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อมันลงมาหากินนะครับผมสิใส่ลัดไว้ทางนี้ครับ เรียบร้อยครับหลังนี้ พอสีว่างประมาณนี้แล้วครับ แต่ที่สำคัญนะครับนี่ เบิ่งนิ้วผมเลยครับ มองขั้นมองข้างหน้านี่ครับเป็นเล็กนี่เป็นข้างข้างหน้านี่ครับ ต้องว่าให้เน้นๆครับเพื่อเพื่อหนูมันมาเหยียบนี่ครับนี่นี่ มันมันถ้ามันบ่เน้นมันสิเดืองครับ มันสิเดือง ยามหนูมันกินมันสิบ่ลั่นครับ ต้องให้มันเน้นเลยเฮา ยามเฮาใส่เฮาก็ ขยับเบิ่งว่ามันแน่นบ่ถ้ามันบ่เป็นตาแน่นก็เอาดินเอาหยังมาห้องให้มันแน่นๆนะครับ ก็จังซี่ครับ ทั้งทั้งหลังมันนี่ นี่เอามาเกยหญ้าก็ได้ครับนี่ ก็แต่ว่าครึ่งหนึ่งของมันนี่ครับมังสปริงขึ้นไปจังซี่นะครับ ให้มันอยู่กับดินนะครับขั้นเหยียบก็ลอยจักหน่อยนึงครับ โอเคครับ ไปไปหลังต่อไปครับ โอเคครับพี่น้องอันนี้ก็มาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ แหวกไว้ประมาณนี้ครับทางนี่ก็ไปมีมีไปคือกันครับ มาทางนี้ครับผมสิดักไว้มองสามแยกนี่เด้อครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับมอง ผมแหวกนี่มันสิพอดีกับกับพอดี หนูมันสิได้มีสองทางมาแบบ มาหากับเฮาเทื่อเดียวเลยครับบ่มีไปซ้ายบ่มีไปขวาครับ ให้ตรงมาหากับเฮาเลยคันมีหนูครับ โอเคครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็ดักหนูแล้วแล้วครับ นี่ครับไม้ เหยื่อสุดอ่อยคือเก่าครับ ใส่ไปสิบเจ็ดหลังครับ ว่าเฮามาเบิ่งมื้ออื่นว่าสิหมานหรือบ่หมาน จังไดก็ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาลุ้นกันครับ ว่าสิถืกบ่ครับ ไปเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมายามกับหนูคือเก่าครับ ไม้ของเราก็เป็นไม้ริมคลองครับ ผมสิใส่ไปตามริมคลองไปจั่งซี้ล่ะครับยาวๆไป แล้วก็ใส่ไปทางนี้ยาวๆไปครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลุ้นกันครับว่าสิได้โตบ่ครับ ไปไปเบิ่งกันเลยครับ ถึงหลังแรกของเราครับ บ่ดีดครับ ทางใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง บ่ดีดครับพี่น้อง หนูแถวนี้บ่กินเหยื่ออ่อยบ่ครับ ถืกเหยื่อกระปูนาครับ ต้องเอากระปูนามาลองเบิ่ง ไป หลังต่อไปครับ หลังนี้ อื้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่ครับ แต่ว่าหนูคืออยู่นอกกับ แต่ว่ากับลั่นอยู่เด้ครับ โอ้ย สงสัยสิ โอ้ย มีห้อยอยู่ครับ มีห้อยกับอยู่ครับ ห้อยกับ ดีด ผมคิดว่าน่าสิ ใกล้สิหลุดแล้วครับ แต่ว่าก็ มาตายก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ กับดีดอยู่ครับกับ เชื่อว่าหนู อยู่ข้างนอก แนวนี้ก็เป็นไปได้คือกันตัวครับนี่ หลังนี้ติดติดกันครับ โอ้หลังนี้ บ่ดีดครับ นี่ไม่ดีด หลังนี้ก็บ่ดีดครับ เบิ่งทางมันเที่ยวพี่น้อง จุดแปดหมดครับ แต่ว่าสิมี ตัวหันตัวเดียวบ่ หลังนี้ไปจั่งใด หลังนี้ก็บ่ดีครับพี่น้อง ฮอยกัดหญ้าก็ใหม่ใหม่เลยครับ แต่ว่าบ่ดีด ไป รุ่นต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้กันครับ เป็นจั่งใด บ่ดีดครับพี่น้อง แต่ว่าไม้ก็เป็นไม้เก่าแล้วครับ ที่มาใส่หลังเขาเจ้า ตรงนี้ก็เป็นป่าหญ้าคาครับ จั่งใดหลังนี้ เอ้อ กับเคลื่อนครับ บ่ดีดครับ แต่ว่ากับนี่บ่อยู่หม้องเก่าครับ เอ้า มีคือสิมีโตครับ จงมาซ้ำใหม่ครับ หลังนี้ เออ กับ อ้าว ถือครับพี่น้องตัวนี้ อู้ หมดเต็มเลยครับ หมดเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ย จอกินของผม หลังนี้เป็นจั่งใด บ่มา ไป หลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นจั่งใด อึ๊บ โคตรดีเลยครับ ใส่สองหลังครับ บ่ดีด หม้องคนหากินนี่ก็ใหม่ใหม่เลยครับ ต้องลองมึงเหยื่อกับปู ไป หลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ น้ำ อืม บ่ดีครับพี่น้อง เห็นเสือกตึงๆ คือบ่ลั่น บรรยากาศริมคลองเราครับ ก็สิหนาวๆแหน่ครับฝั่งทางนี้ ไป อีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาลุ้นกัน สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาลุ้นกันมันสิถืกบ่ บ่มาครับ ฮอยข้างๆนี่ฮอยคดใหม่ๆเลยครับ ฮอยหากินแต่ว่าบ่เข้ากับ บ่ดี ฮึ ฮึ พี่น้อง อิหยังสั่น เอ้า เอ้า หนูครับ หนู อู้ บ่ทันตายครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ใส่บิ๊กครับ ใส่บิ๊ก ว่าท่านตายครับ โอ้ย ใส่บักไงนึงครับ เอา มื้อนี้ก็ พอได้โตอยู่ครับ <laughs> โอเค โอ้ย เหยื่ออ่อยเฮาก็ยังพอเฮ็ดงานเฮ็ดการครับ ว่าสิเปลี่ยนเหยื่อก็ยัง คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ครับนี่ เหยื่ออ่อยก็ยังพอได้โตอยู่ครับ อ่ะ จั่งใดก็ติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ว่าเข้ามารับชมคลิปผม มาคอมเมนต์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ จั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปเด้อครับ คลิปนี้คือสิจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ